ขอยอกลอนขึ้นวอนไหว้ ทั้งซ้ายขวา ไหว้องค์สมเด็จพระศาสดา พระสัมมาสัมพุทธองค์ผู้ทรงญาณ พระองค์ทรงมีซึ่งเมตตา สร้างศาสนาพาสัตว์ข้ามสงสาร เหมือนแสงสว่างส่องทางให้เราท่าน ได้พ้นผ่านความทุกข์สุขสบาย จะขอไหว้เทวันทวน ทุกสถาน ตลอดวิมานแมนแดนดาวดึงสาร ตลอดทางอินทร์พรหมยมะเทวาจงมาสถิตที่พิธีมงคล จะขอไหว้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ ที่สถิตตามตำแหน่งทุกแห่งหน ขอจงมาสถิตที่พิธีมงคล ขอทุกคนทุกตนทุกองค์ทุกท่านในที่เนี้ย จงมีชัยมงคล สาธุสักโกเทวินโท ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญซึ่งท้าวสักกะ องค์อมรินทร์อินทราธิราชเจ้า จอมโลกโลกา พร้อมเทพยดาเจ้าถ้วนทุกสถานพิมานแมนแดนสวรรค์ ตั้งแต่ชั้นจตุมหาราชิกามาดาวดึงส์ทั่วถึง 16 ห้องช่องชั้นฟ้าได้แสนโกฏิจักรวาล เมื่อได้สดับสารตามทิพยโสตขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทนา สาธุการขอจงมาเป็นสักขีพยานและเป็นประธานในวันนี้ สาธุอัญชุลีข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท้าวพิฆเนศวร อีกทั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราช อีกทั้งเจ้าพ่อเสือสมิง เจ้าพ่อเสือดาว เจ้าพ่อเสือดำ พระวิษณุกรรม เพชรฉลูกัน ปัญญาสดและไก่สอน ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญให้เสด็จลงมาปกป้อง คุ้มครอง คุ้มภัย สัพภัยอันตรายใดๆ อย่าได้มาก้ำกายในพิธีมงคลในวันนี้ ด้วยว่าวันนี้ข้าพเจ้าหมอนาฏเมตตามหาอุดได้กระทำการอันเป็นมหามงคลอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าจึงจะขออัญเชิญองค์ประธานทั้งหลาย ดังข้าพเจ้าจะร่ายโองการเชิญทวยเทพทั้งหลาย ทั้งพระนารายณ์เป็นทิบดี พระอิศวรผู้มีศักดาเดชเป็นจอมมงกุฎเกศไกรเลิศลา ข้าขออภิวาทวันทานิยบูชาอนึ่งพระแม่อุมาเทวี ผู้มีศรีเฉลิมโลก ขอจงมาช่วยดับโศกให้เสื่อมหาย อนึ่งพระเพลิง พระพาย พระพรหม พระยม พระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี เจ้าที่เจ้าทาง พระสุริยะจันทร์เจ้าทั้ง 12 พระองค์ ที่อันทรงมเหสร ข้าพเจ้าจะขอยอกรขึ้นเหนือเศียรต่างธูปเทียนทิวาลาปรารถนาตามถวาย มีข้าวตอกดอกไม้ปลายบุปผาช่อคันธาอรชรบวรราชวัตรธงฉัตรธงชัยพรประสิทธิ์ ด้วยมนยฤทธิ์จงประสิทธิ์แด่ข้าพเจ้าผู้อาราธนามา จึงขออัญเชิญทวยเทพเทวาทุกชั้นฟ้าทุกราศีที่มาเป็นประธานกันในวันนี้ โปรยข้าวตอกดอกไม้ให้กับสถานที่ของข้าพเจ้า ขอให้เจริญด้วยงาน เจริญด้วยเงิน รุ่งเรือง อุดมสมบูรณ์ มั่นคงถาวร รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล เหนือคนเหนือใครตลอดกาล ขอเทพยดาเจ้าโปรดประทานพร ณ บัดนี้เถิดนะพระเจ้าข้า ลำดับต่อจากนี้ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญองค์ประธานทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการอันพระสยมพรหมายาน พระอิศวร พระนารายณ์ ท้าวสักกะเทพเทวราช พรหมาธิราชเจ้า ท่านท้าวมาตุรี ท่านท้าววรีวราช สหัสนัยไกรกึง อัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหม ท้าวกบิลพรหม และพระพรหมผู้ซึ่งเหมาะสมกับงานพิธี นอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าอมรินทร์อินทราธิราชเจ้า สมเด็จพระแม่อุมาเทวี พระนางลักษมี พระนางสุรัสวดี แล้วก็ยังมีเทพอรชุนผู้ซึ่งประกอบไปด้วยบุญญาฤทธิ์ อีกทั้งพระอาทิตย์และพระจันทร์เชิญมาด้วย เหล่าเทเวศเทวาขอโปรดเสด็จมาเป็นองค์ประธานกัน และรับเครื่องบัตรพีวรามิตรบำบวงสังเวยสวงในสถานที่มงคลแห่งนี้ให้พร้อมหน้ากัน ณ บัดนี้ ณ เวลานี้เถิดนะพระเจ้าข้า ลำดับต่อจากนี้ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญองค์ประธานทั้งหลาย ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญพระฤาษีชีไพรที่ได้บำเพ็ญพรตอยู่ตามเทือกเขาและถ้ำไม่ได้กำหนด ตั้งแต่พระฤาษีบรมโกศ พระฤาษีนารอด พระฤาษีนาลัย พระฤาษีโพธิสัตว์ พระฤาษีโคบุตร พระฤาษีโคดม พระฤาษีเมตตามหาลาภ พระฤาษีเพชรฉลูกัน พระฤาษีดาบท พระฤาษีพระพิราบพระพิรอดยอดตำรับ ตลอดถึงนักศิษย์วิทยาธรปัญญาสดและไกรสอน ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านทั้ง108 องค์ ที่ทรงศีลสังวรทั้งหมด ที่ทรงพรตพรหมจรรย์อาศัยอยู่ทั่วทุกถิ่นสถาน ป่าหิมพานต์เขาไกรลาสสัตบงกฎข้าขออัญเชิญท่านทั้งหมดให้เสด็จมาประสิทธิประสาทพร ให้ข้าพเจ้าหมอนาถเมตตามหุดพร้อมด้วยสถานที่ของข้าพเจ้านั้นจงถาวรวัฒนาขึ้นณบัดนี้ ดังข้าพเจ้าจะขออัญชุลีอัญเชิญองค์เทพพระฤาษีผู้ที่แก่ชรา ผู้ที่มาไม่ไหว มาไม่ทันต่อเหตุการณ์ ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญให้ท่านใช้ในการปฏิหารอิทธิฤทธิ์สำรวมจิตย่อย่นหนทางมา เพื่อที่จะได้ให้ทันเวลา และเมื่อมาพร้อมหน้ากันแล้วก็ขอให้ร่วมรับเครื่องวรามิตรบำบวงสังเวยสวง และร่วมอวยพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้า และบุคคลในสถานที่ของข้าพเจ้า และผู้ที่อยู่ในสถานที่ของหมอนาถเมตตามหาอุดนั้น ไม่ว่าจะทุกคน ทุกตัว ทุกตน ทุกองค์ ทุกท่าน จงประนมมือนอบนบจบถึงหัว เพื่อที่จะได้รับพรไปป้องกันตัว พนมมืออธิษฐาน ใจปรารถนาสิ่งใด ขอให้จงสำลิดผล สำเร็จตามที่เธอทุกคนปรารถนา ขอปู่ฤาษีทั้ง108ทิพยญาณโปรดประทานพรณบัดนี้เถิดนะพระเจ้าข้า มโหรีปี่พาทย์บรรเลงเพลงสาธุการ คุณหมอพราหมณ์เจ้าพิธี ประโคมสังลั่นบันเดาะเคาะระฆัง เครื่องดนตรีสากลต่างๆ ให้ร่วมสันทนาการณบัดนี้เถิด